กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะ วันนี้ผมจะมาพามาดู ตัว คุกกี้อัศวินเมอร์คิวรี่นะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ผมก็สุ่มได้ นานอะไรนะ อะไรอะ โอเค ลองมาดูแบบเดี่ยวๆนะว่ามันจะ เป็นยังไง โอเค <coughs> อันนี้ผมก็จะไม่ กดแบบ ข้ามส่วนนี้ไปแล้วกัน เพราะว่า มันชอบบั๊กนะ ไม่อัดคลิปไม่รู้เป็นไร ก็ รอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เราจะได้เห็นความสามารถของ ตัวใหม่แล้ว ใช่ โอเค แล้วก็ รอไปสักพักก่อน นะ เราก็จะเห็นนี่นะบ้าน อะไรสักอย่างนะ มาแล้ว นี่นะ เดี๋ยว นี่นะ พอเรากดใช้ skill ปุ๊บ นี่ ก็เป็นเหมือนเป็นการเพิ่มเลยทำให้โจมตีได้กว้างขึ้นนะ โอ้โห อย่างนี้เลย มันจะแบบเพิ่ม damage ด้วยเปล่า ติดเมอร์คิวรี่คืออะไรไม่รู้นะ อุ้ย โอ้โห นี่นะ เพราะว่าพอไอ การ buff skill หมดเนี่ย มันก็จะเป็นการพุ่งด้วยนะ อย่างนี้เลย เพิ่มความเร็วสักหน่อย จัดการเลย ใช้ skill นี่โหดขึ้น แล้วก็ไล่ฟาดเลยนะ เดี๋ยวเอาเสียงก่อน แล้วก็พุ่งเลย นี่ โอ้โห เก็บหมดไม่สนลูกใคร ติดเมอร์คิวรี่นี่คืออะไรไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้อ่าน เฮ้ย หายไปแล้ว มันจะเป็น ถ้าครบไอ้เมอร์คิวรี่อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นการ buff อะไรสักอย่าง เป็นออร่ารอบตัวงี้นะ เฮ้ย คืออะไรไม่รู้ อ๋อ คืออะไรอ่ะ มันมีแบบเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีความเร็ว มันจะ ถ้าไอ้ครบอะไรเมอร์คิวรี่เนี่ย มันน่าจะแบบเป็นการเพิ่ม buff ให้ตัวเองนะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนสามารถใช้คู่กับอีกตัวหนึ่งได้นะ เป็นลิลลี่แห่งขุนเขานะตัวนี้
วันนี้ก็ปกป้องไว้ได้อีกครั้ง
เดี๋ยวเราก็จะลองไปเล่นคู่กันนะ ว่ามันจะแบบช่วยอะไรหรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้อ่าน ใช่ ไม่ได้อ่าน แต่ผมรู้ได้ไงไม่รู้ ไม่รู้เลย ใช่ ไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านแต่รู้ มา ก็เอาตัวนี้นะ
อย่าได้คิดว่าดูอ่อนโยนแล้วจะอ่อนแอเชียวนะ
เข้าไป นี่ คีมาดูนะ ตัวคุกกี้เซนลิลี่ผมก็ยังไม่ได้นะ มันแบบ เห็นบอกว่าเก่งอยู่นี่ แต่มันสุ่มยากมากเลยนะเนี่ย มันไม่มีตู้เพิ่มอัตรา เดี๋ยวมีไม่รู้ ผมไม่เห็น นี่ เฮ้ย นี่ ฟันเลย นี่ ฟัน อันนี้ก็จะเป็นการแบบฮิวนะ
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้นก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
เป็นการแบบฮิวแล้วก็เหมือนสร้าง damage ด้วยนะ แล้วก็เหมือนจะเป็นการเฮ้ยอะไรอะ เพิ่มพลังลดความเสียหาย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นความสามารถของใครนะเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นความสามารถของถ้าสองตัวเล่นด้วยกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน กดสิ
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้น
น่าจะเป็น skill ของไอตัวลิลลี่มากกว่า
ก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
มาเตรียมตัวดูฉากพุ่งได้ พุ่งทะยานเอา โอเคสงสัยจำผิด เดี๋ยวน่าจะได้พุ่งเร็วๆนี้แหละ โอ้ โอเค จัดการเลย ตีพุ่งชน เฮ้ยโอ้โหเป็นการเพิ่ม buff อะไรแล้วโอ้ตีไวขึ้นด้วย นี่อ๋อดูเหมือนว่าอันนี้มันจะเป็นการ มันจะโจมตีศัตรูปกติไม่ได้นะจะเป็นการแบบฮิวให้เพื่อนอย่างเดียวนะถ้ากดใช้ skill ก็เป็นแบบนี้
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้นก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
นี่ก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะ เป็นเกสรลิลลี่แห่งขุนเขานะสร้าง damage แล้วก็ฮิวเพื่อน ก็ตัวนี้ไม่ได้เก่งมากนะแต่ว่า
จงเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป
ผมมีตัวฮิวนี่เป็นตัวที่ดีที่สุดอะผมก็ใช้ไปก่อน นะ เหมือนตัวที่ดีที่สุดจะเป็นไอตัว Snapdragon นะเป็นตัวคุกกี้ตัวเล็กๆนะ โอเค มา ตะลุยด่านดีกว่าอันนี้ก็คือ ทีมหลักผมนะ คือไอแถวกลางก็คือผมตอนแรกผมก็ใส่เป็นตัวอันนี้แหละ ไอลูกพรุนน้ำดำอะไรไม่รู้ นะแต่ผมไม่อยากใส่เบื่อแล้ว ผมไม่อยากใช้นะก็เลยเปลี่ยนนี่นะก็แบบโอ้โห เป็นตัวสายโจมตี3ตัวเลยนะแถวหน้า ก็ตัวนี้นะก็เป็นตัวไอ้คันช็อกโกชิปนะ ก็แบบ เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ ตายไปแล้วก็ยังมีหมาป่ามาคอยแทงได้นะอันนี้เมอร์คิวรี่อันนี้นะดาร์กโกโก้นะ แล้วก็เซนลิลี่แล้วก็ เฮ้ยกด ขยับสิ อันนี้ก็เป็นแคมเพร่นะ โอเค แล้วก็กดเริ่มเล่นได้เลย <laughs> ซึ่งมันก็เป็นทีมที่ผมใช้บ่อยนะ ทีนี้นะเนื่องจากขี้เกียจเปลี่ยนทีมนะก็เลยใช้ทีมนี้ซะเลยนะต่อให้มันแบบจะเป็นทีมที่ไม่ค่อยโหด แต่ผมก็จะใช้นะจ๊ะ มา ก็กดเริ่มเลยเอาเปิดอัตโนมัตินะ
จู่โจมไปกับความมืด
นี่
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้นก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
จาน อุ้ย อาจจะมีแหลกเล็กน้อยนะ
ความเร็ว
โหดูบัฟเต็มเลยโอ้โหทุกคนดู
เดินหน้า จู่โจมไปกับความมืด
หากเสียงกระดิ่งดังขึ้นก็แปลว่า
นี่
โจมตี
สายเกินไปแล้ว
ฟัน แล้วก็ เฮ้ย อะไรอะกำลังรออยู่พอดีเลยเหมียว
เย้
นี่คุกกี้ลุงลิงเธออีกแล้วเหรอ เฮ้ยเลิกเลี่ยงได้แล้ว แล้วมึงก็บ่นอะไรกันก็ไม่รู้นะ
หืม
มันจะสู้กัน เฮ้ย เอากากจังอะเฮ้ยนึกว่าจะโหด โอ้โห โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่น arena กันหน่อยนะ นี่ reset เลย โอ้โห แล้วคือ แต่ละคนพลังแบบ ไม่อยากสู้ด้วยเลย โอ้โห มีใครมาตีผมเนี่ย โอ้โห แต่ละคนมาตีผมนี่ก็แบบ เฮ้ย ไอ้นี่ แต่มันมีตัวโหดเหรอ ลองตีดูสักหน่อยแล้วกัน ผมอ่ะไม่ยอมแพ้ โอ้โห ใส่แค่ชิ้นเดียวนี่มันดูถูกกันมากนะ แกบังอาจ
ลองลิ้มรสความผิดหวังหน่อยเป็นไง
ต้องลองลิ้มรสความผิดหวัง อร่อยนะ อร่อยนะ โดนแน่ โดนแน่ มา
จะจบ
มาดิ
โจมตี
นี่ฟันเลย โอ้ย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 
ความ
ไม่นะ หมาป่า
นี้
หมาป่าฉัน หมาป่า
ได้ไหม ถ้าพักสักนิดนึงน่าจะดีขึ้น
โธ่ แพ้ แพ้เลย แพ้เลยทุกคนดูดิ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เศร้า แล้วดูแต่ละคนนี่จะสู้ไงเนี่ย โอ้ไอ้นี่มันมีสปาเกตตี้ด้วย มันไม่น่าจะใช่สปาเกตตี้หรอก เห็นหน้าเหมือนสปาเกตตี้ดิ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้
ฉันยอมแพ้ไม่ได้ เราต้องชนะ เฮ้ยฉัน ชนะ เราต้องชนะเข้าใจไหม ฉันน่ะ โอ้ย โดนแน่เลยโอ้ยโอ้โห
ยั่วโมโห
ความเร็ว
แก
เสียงกระดิ่งดัง
โดนแน่
ก็แปลว่า
ฉันน่ะต้องชนะ
ไปกับความมืด
จัดการเลยนั่นแหละย่ำกระหม่อมมัน ก็ นี่โอ้โหตายโอ้เนี่ยไอ้สปาเกตตี้โคตรอื่นเลย <coughs> นี่สุดยอดการโจมตี
แล้วก็ ฟีเน่ จบอย่างสมบูรณ์แบบ
นี่โอ้โหดู damage เป็นแสน ลาดเพื่อนหน่อยสิไม่ว่า นะ ก็ประมาณนี้นะความสามารถของไอตัวอัศวินเมอร์คิวรี่นะคือ ก็เป็นการความสามารถก็เหมือนจะเป็นการ buff การโจมตีปกตินะพอ buff หมดก็เป็นการพุ่งแทงอะไรประมาณนั้นนะ นี่ เฮ้ยไม่ลองก็ไม่รู้แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไม่ลองใช่แล้ว เฮ้ยไอ้นี่ แก
หมาป่าครีมหิมะ
ไอ้นี่มันเลี้ยงเคี้ยวพุดทุกคนยุบ
ไปกันเถอะ
มาแล้วแก
ความเร็ว
ไม่มีความเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงกระดิ่งดัง
เฮ้ย เฮ้ย
แปลว่า
โดนอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
โดนอะไรอ่ะ
คงไม่เป็นท่า
เอ้า
ปีกข้าเริ่มอ่อนล้าแล้วล่ะ
เมื่อกี้โดนอะไร เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ คัมพูเร คัมพูเรทำไมมันแรงจังเลยนี่ แคมพูเรทำไมฝั่งนาย damage ทำไมรุนแรงที่ใจขนาดนี้ แม่ทำให้อึ้งถึงเสี้ยวเลยนะไม่อยากเชื่อ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาตีเป็นคนสุดท้ายก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะได้ เลิก หมายถึงจะได้ จบคลิปไง มา อะไรแก โดนฉันแน่
ทั้งหมด จู่โจม
โอ้ไอ้ ดูตัวฝั่งมันโอ้โหมันโอ้โห ไอ้นี่ตัวอันตรายเลยโกชีส นะ ตัวที่แบบโคตรโหดกระโดดเซตเลยนะ คือมันโหดมากอะคือแบบ โหดมาก มันเป็นตัวที่โหดมากเลยตัวนี้เนี่ยอันตรายอันตรายร้ายแรงเลย นี่แต่ฉันก็ยอมแพ้ไม่ได้ กระโดดกัดมันหมาป่า ย่ำย่ำขมอม เอ้ยมันหิวไม่ได้โอ้ เศร้าเลยเศร้าเลย ดูมันดิ
ดาคาบอ
เห็นไหม
เริ่มใหม่กันเถอะ
ขี้โกงเนี่ยตัวนี้โคตรโกงเลย อะไรเนี่ย